ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็มา เราอยู่ที่นี่นะคะ โรงเรียนพรไสยวิทยานะคะทุกคน เอ๊ะ นี่ นี่ ตรงไหนอะ ตอนนี้ก็น้องไอรินก็เล่นเล่นอยู่ ตรงไหน ตรงไหนลูก ตรงไหน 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 โน้นไหน มานี่เร็ว เหรอ ว้าว ก็ไอรีน อะไร
ของเล่นที่ข้างในนั้น
ข้างในไหนอะ
ข้างในนู่นอะ
นู่นไหน
นู่นตรงนู้นเลยอะ
ตรงไหน
ตรงนู้น
เอาไปไปไป เอามาเร็ว ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ทุกคนว่าพรุ่งนี้น้องๆเขาจะได้ถ้วยอะไรไปบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มาถึงที่สระว่ายน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใช่ไหมไอริน ไอรินก็มาดูด้วย พ่อน้องไอรินก็มาดูน้องๆเขาเนาะ เออ เพราะว่าเป็นโค้ชนั่นเอง เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เออ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะ เออ เดี๋ยวพาไปดูถ้วยรางวัลนะคะ ใช่ เดี๋ยว
โอ้ย ตรงนู้นมีไดโนเสาร์อีกเยอะเลย
เยอะเลย เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าเป็นอะไรบ้าง <laughs> รางวัลที่จะได้นะคะ ไดโนเสาร์ แล้วก็นี่เลย นี่ นี่การแข่งขันว่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ ถ้วยรางวัลค่ะ ค่ะลูก นี่นะคะโค้ช พรุ่งนี้เด็กๆต้องได้ถ้วยใช่ไหม
แม่นหรือไม่แม่น
พรุ่งนี้เด็กๆต้องได้ถ้วยนะคะ
นะ
นี่สระว่ายน้ำ
เดี๋ยวสักพักเรา
ไอรินบอกอยากได้ไดโนเสาร์ ไอรินต้องดำน้ำให้เป็นนะ
เนาะ
เออ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ผมฝากอาจารย์ตรงนี้
ตอนนี้นะคะก็กำลังแบบว่าซ้อมนะคะ ซ้อม ซ้อมเตรียมพร้อม <laughs> นี่ โค้ชนันนะคะ เสื้อสีส้ม ตกนะ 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 นี่ เอา เอา ระวังตกกันนะลูก ไออุ่น ไอรินอย่าออกไปนะ เดี๋ยวน้องตก <laughs> มาเล่นรอนี่ คั่นเวลา รอพ่อซ้อมนักกีฬาอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สมเด็จเนาะ จังหวัดกาฬสินธุ์น่ะ
แม่
จ้าเอ ตอนนี้น้องอลินก็กำลังจะไป สนามแข่งว่ายน้ำเนาะพี่นันเนาะ
แม่น้องไม่เห็นเอาชัดเจนเกิน
เออโรงเรียน พรไซ ใช่ไหม สระว่ายน้ำโรงเรียนพรไซ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะว่า
หนูได้นี้แล้ว
เด็ก เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเด็กๆของ พี่นันนะคะ จะได้ถ้วยหรือว่าได้อะไรบ้างเนาะ ใช่ไหมไอริน <laughs> เดี๋ยวไอรินไปเชียร์ชู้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 ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูด้วยกันเนาะ ตอนนี้คงแบบคนเยอะแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลัง จะ7 โมงแล้ว7 โมงแล้วนะคะทุกคน คือแบบว่าคนมาเยอะมาก จน โรงแรมเต็มหมดนะคะ แถวนี้ อยู่ที่ อะไรนะสมเด็จเนาะ
ห้วยผึ้ง
สมเด็จบ้านห้วยผึ้ง โรงเรียนพรไซนะคะทุกคน
ดูนี่มันมองไม่เห็นมันชัดเจนเกิน
อะไรมองไม่เห็นชัดเจนเกิน ไป let's go น้องๆนักกีฬา เล่นกันรอเวลานะคะทุกคน
ที่เดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขันตอนไทยซิเตอร์ครั้งที่1นะคะขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์นะคะของเรานะคะ
รอเวลานะคะทุกคน
ผู้ปกครองนะคะที่หาจุดจอดรถนะคะนำรถท่านนะคะขึ้นมาจอดฝั่งอนุบาลได้เลยนะคะโดยจุดจอดรถนะคะสามารถเข้าได้ บริเวณทางหน้าโรงเรียนนะคะทางมีนักศึกษาวิชาทหารนะคะที่ให้
สบายดีสบายดีสบายดีแล้ว อลินมาลองเหรอ
ไม่ต้องรอก็ได้เลยมั้งตอนนี้น่ะ
เออ อะไรอ่ะ ดึงออกสิมันติดกัน ก็คือแข่งตรงนี้นะคะ2 วันนะ วันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ เราอยู่ตรงนี้กัน2 วันเลย ส่วนที่พักแล้วก็ค่าน้ำมันนะคะ ผู้ปกครองของน้องๆก็ออกให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
205นะครับ205รายงานตัวเลยครับ205
ยังดูใครอีก
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 202 ชุดที่ 5 ลูกที่ 1 บุญนิสาจากพรชัยวิชาลัย ลูกที่ 2 นัชชานันท์จากชมรมว่ายน้ำจังหวัดนครพนม ลูกที่ 3 พิชชาจากแบ็คชาร์กสวิม ลูกที่ 4 เศรษฐิธานียาพรจากมราชภัฏตากศิลามหาสารคาม และลูกที่ 5 สรันลักษณ์จากเอบีสวิม
รายการที่ 193 ฟรีสไตล์ 25 เมตร 12 ปีชาย ชุดที่ 1 ลู่ว่ายที่ 2 พัสวัตรชมรมว่ายน้ำนครพนม ลู่ว่ายที่ 3 ณรงค์ธรรมอนุบาลกาฬสินธุ์ ลู่ว่ายที่ 4 อิสรานุวัฒน์ ม.ราช
โอ้ ไออุ่นก็ได้เหรียญแล้วลูก โอ้ ได้เหรียญเยอะเลย นี่เห็นไหมนี่ ไอรินนอนรอพี่เขาจะหลับแล้วเนี่ย ดู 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 เอา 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 โอ้ ได้เหรียญเยอะเลย เดี๋ยวรอลุ้นถ้วยเนาะ ฟิล์มเนาะ จะได้ถ้วยอะไรดี ฟิล์มจะได้ถ้วยอะไรดีนะ ดูน้องดิ
ปีละ 50 เมตร 7 ปีหญิง
ได้เหรียญแล้ว ได้เหรียญแล้ว ใส่เหรียญของพี่เขาแล้ว วันไดโนเสาร์ ถ้วย ถ้วยรางวัล
แค่นี้เหรอ แค่นี้มากเลย
ถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัลกาฬสินธุ์ รอนะคะ เตรียมตัวถ่ายรูปกับนักกีฬา โค้ชกับนักกีฬาค่ะ ได้คนละถ้วย ถ้วยคือแบบว่า นี่นะคะ ไม่ใช่อันนู้นนะ อันนู้นคือไม่ใช่ แต่ได้ตัวนี้ ถ้วยไดโนเสาร์ ถ้วยไดโนเสาร์ เหรียญเต็มคอ ฟิล์มล่ะ จบการแข่งขันแล้วนะคะทุกคน นี่น้องๆ ก็ได้ถ้วยแล้วก็ได้เหรียญกันเยอะแยะเลย นี่ถ้วยรางวัลก็เป็นถ้วยไดโนเสาร์นะคะทุกคน <laughs> ถ้วยไดโนเสาร์เนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในที่ช่วงแบบถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จตรงนี้แล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ นี่พี่นันก็ถ่ายรูปกับน้องๆ เขาเสร็จแล้วก็กลับแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากๆ เลยนะคะ สำบายดี สวัสดีค่ะ